ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองเรื่องใหญ่วันนี้ก็ต้องจับตากรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเตรียมนำ สามสิบห้า รัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วง สี่โมง แต่ว่าล่าสุดก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเกิดเหตุถนน บริเวณ หน้าวชิรพยาบาลถนนสามเสนยุบตัว ลึก ห้าสิบ เมตรแล้วก็ทำให้เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่โตที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วกรุงเทพมหานครและก็ประเทศไทยเพราะว่าไม่เคยเกิดกรณีที่มีการยุบตัวของถนน เป็นหลุมลึกขนาดนี้เบื้องต้นนี้ก็เรียกว่าต้องหยุดการจราจรแล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ ที่เรียกว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบเข้ามาดู เบื้องต้นนี้ข้อมูลจากคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่เดินทางไปอำนวยการตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุ ก็ยืนยันว่า เอ่อเป็นการยุบตัวโดยสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของกรณีที่มีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ สายสีม่วงใต้นี่ก็คือเตาปูนราชบูรณะ แล้วก็มีการดำเนินการในเรื่องของการสร้างสถานี ในจุดที่เกิดเหตุดังกล่าวนั้นก็เป็น สถานี อาร์ สิบเก้า เป็นสถานีโรงพยาบาลวชิระ วชิระพยาบาลนั่นแหละก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ เกิด การยุบตัวเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีเดินทางไปลงพื้นที่แล้วก็ไปรับทราบข้อมูลจากคุณชัชชาติด้วยแล้วก็แถลงให้ทราบว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการก่อสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็จุดที่เกิดเป็นเหตุเนี่ยก็เป็นจุดที่เรียกว่า เอ่อเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวสถานีวชิรพยาบาลกับอุโมงค์ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยมีการทำอุโมงค์สองชั้น จุดที่เกิดเหตุก็เป็นจุดที่ตัวอุโมงค์กับตัวสถานี มาบรรจบกัน แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็คือมีดินเนี่ยสไลด์ไปเข้าไปในอุโมงค์ดังกล่าวเนี่ยจนทำให้พื้นที่ที่อยู่บริเวณ หน้า สถานีตำรวจสามเสนเนี่ยยุบตัวลงแล้วก็กลายเป็นหลุมลึก ห้าสิบ เมตรเบื้องต้นเนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องให้เรียกว่า ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมผังเมือง กรมโยธาธิการและผังเมือง กองโยธาของกรุงเทพมหานครสภาวิศวกรแห่งประเทศไทยสภาวิศวกรรมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปประชุมแล้วก็ระบุเลยว่าสองวันนี้ต้องได้คำตอบว่าสาเหตุของการ ยุบตัวของ ดินตรงหน้าวชิรพยาบาลเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์ใดแล้วก็เท่าที่ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าในส่วนของการแก้ไข พื้นที่ดังกล่าวรวมถึงเรื่องของการแก้ไขกรณีของสถานีรถใต้ดินเนี่ย น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีอย่างต่ำนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ถนนธรรมดาแต่มันเป็นจุดที่ไปเชื่อมกับสถานีใต้ดิน วชิรพยาบาลแล้วก็มีการทำอุโมงค์สองชั้นซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าก็ต้องไปดูว่าจู่ๆทำไม ดินถึงสไลด์เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ได้เพราะว่าเหตุใดกันแน่แล้วก็ตอนนี้ก็มีความเป็นห่วง มีความเป็นห่วงอาคารโดยรอบ โดยเฉพาะสถานีตำรวจสามเสนซึ่งแม้จะมีเสาเนี่ยเรียกว่า หลายต้นในการรองรับอาคารหกชั้นของที่ทำการสถานีตำรวจสามเสนเนี่ยแต่ก็มีเสาประมาณ สองถึงสาม ต้นที่เรียกว่าชำรุด แล้วก็ในส่วนของตัวสถานีดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีกำแพงดินป้องกันการสไลด์ของดินไปก็เลยทำให้มีความเป็นห่วงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวนายกก็บอกว่าได้มีการคุยกันก็ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยระยะ ทางเพราะประมาณหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่ห่วงห้ามห้ามเข้าโดยเด็ดขาด แล้วก็สั่งว่าให้ เรียกว่าต้องคุยกันเพื่อที่จะหาสาเหตุให้ได้ภายในสองวันแล้วก็จะแจ้งให้ประชาชนรับทราบ ขณะที่ทางตัวผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชัชชาติเนี่ยตอนนี้เรียกว่า ออกมาตรการเจ็ดข้อแล้วก็ตั้งวอลลุ่มเพื่อติดตามสถานการณ์เจ็ดข้อสำคัญที่คุณชัชชาติบอกเนี่ยก็คือหนึ่ง สั่งให้มีการเรื่องของการหยุดเรื่องของการตัดน้ำประปาในบริเวณดังกล่าวเพราะว่ากลัวว่าน้ำประปาเนี่ยก็จะไหลเข้าไปในท่อเมนใหญ่แล้วก็จะทำให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำแล้วก็ทรุดลงไปอีกสองก็คือสั่งตัดไฟในบริเวณดังกล่าวเพราะว่าเกรงว่าจะมีเรื่องของการไฟรั่วแล้วก็ทำให้เกิดอันตราย สามก็คือขอให้ทางรฟมเนี่ยรีบหามาตรการในการป้องกันไม่ให้ดินเนี่ยสไลด์เพิ่มเติมเพราะว่าบริเวณดังกล่าวนี้ก็ยังมีอาคารที่สำคัญอีกหลายอาคารโดยเฉพาะเรื่องของโรงพยาบาลวชิรพยาบาล สี่ก็คือให้ดูเรื่องความปลอดภัยโดยรอบ แล้วก็ห้าก็คือให้มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อที่จะจับเรื่องของการเคลื่อนตัวของ ผิวถนนว่าจะมีเหตุหรือไม่ ข้อต่อมาก็คือสั่งให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมโยธา กองผังเมืองเนี่ยไปดูเรื่องของอาคารสถานที่ต่างๆว่ามีเรื่องของการทรุดเรื่องของการร้าว แล้วก็อาคารที่จะไม่ปลอดภัยหรือไม่แล้วก็ข้อที่เจ็ดก็คือขอให้ทางตำรวจจราจรเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็เรื่องของการ เรียกว่าอำนวย ความสะดวกในเรื่องของการจราจรให้กับประชาชนเบื้องต้นนี้ในส่วนของแยกสังฮีเนี่ย คุณชัชชาติบอกว่าจะต้องมีการปิดอย่างน้อยเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งเดือนเพื่อที่จะเรียกว่าซ่อมแซมผิวถนนดังกล่าวแต่ว่า ในช่วงเวลาดังกล่าว หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเร่งอันไหนที่สามารถที่จะเรียกว่าคืนกลับ แล้วก็ดำเนินการ ต่อไปได้เนี่ยก็จะรีบให้กลับมาให้บริการประชาชนแต่ว่าก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน ขณะที่วชิรพยาบาลนี่สองวันนี้ก็จะ ไม่ เรียกว่า จะหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกเป็นระยะเวลาสองวันแล้วก็ขออภัยในผู้ป่วยอีก สามพัน คนที่เรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของการเข้ารับการบริการนี่ก็คือเรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินจะพูดว่าเป็นการรับน้องนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ว่าได้แต่เมื่อเช้าเนี่ยคุณอนุทินพอรู้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็เดินทางไปสถานที่ดังกล่าวด้วยตัวเองแล้วก็ไปดูไปรับรายงานจากคุณชัชชาติแล้วก็แถลงแล้วก็เรียกว่า พูดถึงมาตรการต่างๆเรียกว่าสั่งการทุกเรื่อง นี่คือการเรียกว่าเรียกว่าภารกิจใหญ่เบื้องต้นครั้งแรกเลยก่อนที่จะเรียกว่านำครม.เข้าเฝ้าก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ จะมีงานหนักๆแบบนี้แหละเรียกว่าเข้ามาให้คุณอนุทินเนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถอีกอย่าลืมว่าตัวคุณอนุทินเนี่ยก็จบวิศวะมาก่อน ตัวผู้ว่าชัชชาติก็วิศวะด้วยกันเรื่องนี้ก็ต้องดูว่าการแก้ไขปัญหา เรื่องของถนนยุบตัวที่วชิรพยาบาลเนี่ยจะสามารถทำได้เร็วมากน้อยเพียงใดก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนในโซเชียลเนี่ยก็หยิบเรื่องของถนนยุบตัวที่ฟุกุโอกะเขาใช้เวลาในการแก้ไขเนี่ยเจ็ดวันที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นถนนธรรมดาข้างล่างไม่ได้มีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเหมือนเรา ความลำบากของพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเรียกว่าหลุมลึกแล้วก็ข้างล่างก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมีอุโมงค์เชื่อมต่อเนี่ยสองชั้นด้วยกันเพราะฉะนั้นความยากลำบากในเรื่องของการแก้ไขเนี่ยก็น่าจะยากกว่าก็ต้องดูกันว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะ กลับมาซ่อมแซมได้เสร็จเมื่อไหร่